เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 กันอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้เราจะไม่ได้มาแข่งรถหรือว่าทำภารกิจอะไรนะฮะ แต่ว่า วันนี้เราจะพาไป หารถเก่านั่นเองนะฮะ ก็ เล่นมาก็ ดองดองรถเก่าที่เหลือไว้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาหาทีเดียวหมดเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยครับผม จุดแรกของเรานะฮะจะอยู่ข้างหน้านั่นเลยครับผม นี่ลัดป่ามาเลยชนต้นไม้ โอ้โห เจอโบราณสถานอีก อันนี้คือจุดแรกฮะ โอเค เข้ามาในโซนสีม่วงแล้ว เอ๊ะ ใช่อันนี้ปะเนี่ย อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว พูดถึงก็เจอเลย แหม โอเค ฉันกำลังจะไปแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วเนาะ อะไรอะ รถ อะไรอะ
That is a 7-liter,
Dodge Dash
425 brake horsepower Hemi engine
Dodge Dash หรอ
and the scraps of a Dodge Dart. Let's get it back to the garage. Ayúdame.
อันนี้เป็น Dodge ฮะ Dodge Dash ดูสภาพหน้าตาเป็น Dodge ฮะ อันนี้
I'll get it running again. Wait until you see this.
โอเค Dodge Dash Hemi Super Stock ครับผม โอเค มี 14 คัน ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดี เราจะไปตรงนี้แล้วกันฮะ โอเค เรา fast travel มาก่อนฮะ เราไม่อยากเสียเวลาขับรถฮะ อันนี้
Hey, amiga! Horizon has the coolest gadgets. That drone is perfect for exploring Mexico from the air.
เอาโดรนบินหาดีกว่า
See things from another angle, you know?
แถวๆข้างบนมันเป็นโบราณสถานฮะ อันนี้ไม่น่าจะมีเนาะ เฮ้ย หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม โอเค อยู่ตรงนี้ฮะเห็นแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้ครับผม โอเค จะเป็นรถอะไรเอ่ย เรามาดูกันสิ มา อะไรอ่ะ
GMC Jimmy.
GMC Jimmy
Muy bien. I mean, Tío Oscar said his was a Chevy Blazer, but that's only because he thought it sounded better.
Chevy Blazer
I'll call in some transport.
อะไรอ่ะ อันนี้เป็น Chevy เหรอ Chevy Blazer
I'll call you when it's done. Speak soon.
อันนี้เรียกว่าจิมมี่ฮะ GMC จิมมี่ ต่อไปเราจะไปกันที่สนามบินร้างฮะตรงนี้ โอเค เรามาที่สนามบินร้างแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเอาโดรน ออกหาเลยฮะ อ๋อนี่ไงเจอละ ใกล้ๆเลย โอเค ตรงนี้เองใกล้ๆฮะ
I think we found it.
ฉันคิดว่าฉันเจอละ โอเค มา
Finally! It's the XJR15!
XJR 15 ฮะ
Rápido y raro,
จากัว XJR 15
and a long way from its native habitat in the UK. I wonder how it got here.
หน้าอย่างนี้จากัวแน่นอน ผมจำได้คันนี้ นะครับ จากัว XJR 15ใช่ครับผม โอเค ตอนนี้เราหามาได้3คันแล้ว ต่อไปอยู่แถวทะเลทรายครับผม แถวแถวทะเลทรายเนาะ เรามาดูแถวแถวทะเลทรายกันครับว่า มันอยู่ที่ไหนกัน นี่เปล่าวะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ โอเค เจอละ part นี้เราก็เอาHoonigan RS200 มาขับนี่แหละฮะ โอเค มาดูซิว่าจะเป็นรถอะไรฮะ เปิดมาครับ โตโย ต้าบา
Whoa, get a load of that!
จาผม
Looks like an old Baja truck.
โตโยต้าบา
Oh, this thing's won more off-road races than you or I have had hot dinners.
จาคันนี้ โห คันนี้เคยเป็นรถติด meta รถออฟโรดที่ดีที่สุดในคลาส S1 นะ ใน Forza Horizon 4 นะคันนี้ โตโยต้าครับผมคันนี้ AT86
Needs new tires, probably new suspension.
ใช่ป่าวะ T100 ครับผม โอเค ที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม บนภูเขา ป่าฟ้าทาเวลไปฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาโดรนหาเหมือนเดิมฮะ โห ต้องขึ้นไปบนภูเขา ขึ้นมาบนภูเขาฮะ บนภูเขาดูแถวๆนี้สิ มีเปล่า เฮ้ย โอเค เหมือนผมจะเห็นแล้ว มันอยู่ตรงนี้เลย
It's ready.
คือเราเลี้ยวถอยหลังไปจะเจอเลยฮะ มันเป็นภูเขาไงเลยมองเห็นง่าย ต้องตรงไปฮะ นี่ตรงนี้เลยเห็นแล้ว นี่ตรงนี้ แหมมองซะง่ายนะเราเนี่ยไม่เนียนนะอันเนี้ย โอเค มา
It is Uncle Victor's car!
Ford Escort ฮะคันนี้
Ford Escort, it has to be. Less than a quarter of the field made it to the finish line in Mexico City, but 5 out of top 10 were these things.
อันนี้ Ford Escort
That's how it got the name.
Ford Escort ครับคันนี้
I have to get to work
โอเค
and call the whole family. Speak soon.
ตอนนี้เราได้ Ford Racing Escort มาฮะ ที่ต่อไปครับ เราจะไปตรงนี้กันฮะ โอเคว้าไปครับผม ผมว่าภาค 5 เนี่ย ถ้าผมมี fast travel นี่ถือว่าดีมากนะ ภาคเนี้ยเดินทางทีนึงเนี่ย กว่าจะไปอีกที่นึงก็ไกลนะภาคเนี้ยทำเป็นพูดไปนะครับ เพราะฉะนั้น fast travel ถือว่าสำคัญมาก จริงๆจะเดินทางได้แต่มันจะนานนะดิคลิปอะนะครับ มันอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้านบนไหมนะ ด้านบนเปล่านะ โอเคแถวนี้ยังไม่เจอ นี่ไงเจอแล้ว โอเค มันอยู่ข้างบน โอเค ขึ้นไปข้างบนนะผม โอเค ถึงละ คันที่5มั้งเนี่ย โห มีมอเตอร์ไซค์ด้วย รถอะไรเรามาดูกันฮะ หน้าแบบนี้
Uy, looks to be in muy mala condición.
เป็น
Think I can get it working?
รถอะไรวะเนี่ย
<laughs> That was a trick question.
ปอร์เช่ครับผมคันนี้
I can get anything working.
911 Carrera 911 Carrera ฮะคันนี้ เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
I can't wait to take this down to the garage.
เป็น Carrera RS ฮะ ต่อไปจะอยู่บนด้านบนเลยฮะ นี่ตรงนี้ โอเค มาตรงนี้น่าจะหาง่ายหน่อยเนาะ
I'll call you when I'm done.
โอ้โห เป็นทุ่งเลยฮะแบบนี้ หมู่บ้านเล็กๆตรงนี้ไม่ใช่ โดนต้นไม้บังหมดเลย โดนต้นไม้บังหมดเลยฮะ อยู่ไหนวะ แถวๆข้างบนมีเปล่าอ่ะ โหข้างบนไม่มีเลยอะ หรือว่ามันจะอยู่แถวในป่าลึกๆวะ ลองบินเช็คให้ทั่วก่อน เผื่ออาจจะเจอ นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยอยู่ในป่าลึกๆ โอเค เจอเลยแหมอยู่ในป่าลึกๆ
<laughs> Let me guess. You found it.
ให้ฉันเดานะ เองเจอแล้วแน่ อะไรอ่ะ
Ah, see.
BM ฮะ
BMW. Too old to be made in Mexico, though.
BMW
We should take it to the taller so I can get a better look.
โอเค BM ฮะคันนี้
Call you soon.
BM 2002 Turbo ครับผม
All right, BMW. Let's see what we've got here.
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปแล้วครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคฮะ มาตรงนี้ครับผม มา เดี๋ยวเราจะเอาโดรนโหมดสำรวจฮะ ไปครับผม ตอนนี้ยังไม่เจอฮะ โอ้เป็นทุ่งเลยฮะ ตรงนี้ ผมรู้ว่าถ้าเราไม่เจอ แถวๆเนี้ย แสดงว่ามันต้องอยู่ในป่าแน่ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ ในส่วนของ Horizon รัฐฮะ เป็น festival ฮะ เอ้ย หรือว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ ขึ้นไปดูก่อนแป๊บ โห มาตรงนี้เห็นเมืองกวาน่า เมืองกาน่ากวาโตได้เลยฮะเนี่ย โห มุมนี้สวยมาก นี่ มองไปรอบๆนี่เห็นทั้งเมือง แหม สวยจริงนะครับ เมืองภาคนี้ โอเค เจอแล้วฮะ อยู่นี่ครับผม โอเค ไปทางซ้ายฮะ ไปทางซ้ายผมยาวๆเลยฮะ โอเค เจอแล้วฮะ อยู่ตรงนี้ครับผม นี่เลย
Oh, please tell me, please, please tell me.
ได้โปรดบอกฉันเถอะบอกฉันเถอะโอเคได้ อะไรกันครับเนี่ย รถคันนี้
Oh,
Ford Mustang ฮะ
it's a Mustang. Oh, talk about famous cars. This is the one from...
Mustang ครับคันนี้
What's that movie with the detective? Hang on, it'll come to me.
โอ้ Mustang ฮะคันนี้ โอเค ได้มัสแตงมาเรียบร้อยครับผม
I'll get to work on it
มัสแตง GT 2 plus 2 Fastback ครับคันนี้
and see if I can remember the name of that film.
ตอนนี้เราเก็บมา8คันแล้ว โอเค ไปแถวแถว ลอจาดินฮะ ลอจาดินครับผมที่ต่อไป ประมาณก็ใกล้ๆชายหาดอะเนาะ ป่ะโดนหาเหมือนเดิมครับผม ผมว่ามันต้องอยู่แถวแถวแบบ ขอบขอบวงแน่เลย โอ้ขอบขอบวงก็ไม่เจออะไร ใช่นี้ป่ะเนี่ย พูดว่าขอบขอบวงเจอเลย โอเคอยู่ฝั่งนี้อะ คันนี้เป็นอะไรเรามาดูกันหน่อยฮะ โอเค มา พร้อมฮะอันนี้ เปิดครับผม
No.
เฟอร์รารี่แน่เลย
No, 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 no. They found one of these things in Texas a few years back, but I had no idea there was another.
ดูจากแบรนด์ ใช่แน่นอนฮะคัน นี้ เฟอร์รารี่ 250 ฮะ นี่
That is a 250 GTO. We've hit the jackpot.
เฟอร์รารี่250 GTO ครับคันนี้
Wait till you see this thing return to its former glory. I'll call you.
โอเค ตอนนี้ หามาได้9คันแล้ว ต่อไป จะเป็นแถวๆในป่าเลยนะฮะ โห ในป่าแบบนี้มีต้นไม้เยอะมาก เริ่มหาจากขอบๆหมดเลย เป็นไปได้อาจจะเจอ โอ้ ไม่เจอเลยฮะ มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาเนาะ อยู่ตรงป่าอีกฝั่งก็ไม่ใช่ครับ น่าจะต้อง กลางๆวงอ่ะ เจอแล้วฮะ อยู่ข้างหลังเราเลย เรียบร้อยฮะ โอเค เจอแล้วฮะ อีกคันหนึ่ง เฟอร์รารี่ครับคันนี้
Oh, it's an F40.
F40 ฮะอันนี้
I can't believe it. Help me get it out of here.
F40 ครับคันนี้ นี่ F40 ใครๆก็ต้องจำหน้าคันนี้ได้แน่นอน ได้มาลำพองสีฟ้ามาฮะอันนี้
I'll call the paint shop, tell them to get out the Rosso Corsa. <laughs> See you soon.
โอเค ต่อไปเป็น2ที่ครับ2ที่ที่เหลือน่าจะต้องรอก่อนฮะ2ที่เราจะไปข้างล่างกันก่อนนะผม โอเค เรามาข้างล่างก่อนนะฮะได้เวลาบินหาเหมือนเดิมฮะโอ้รอบนี้ต้นไม้ก็เยอะนะเนี่ย ต้นไม้ก็ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ขอบขอบยังไม่เจออะไรฮะ ขอบขอบวงยังไม่เจออะไร ตรงนี้มีหมู่บ้าน ตรงนี้ยังไม่ใช่ครับผม กลางๆวงยังไม่เจออะไรเลย แถวๆนี้หรอ โอ้แถวๆนี้ไม่เจออะไรเลย ตรงไหนวะ ยังหาไม่เจอเลย นี่ไงเจอแล้ว ข้างหลังเราเหมือนเดิม ไปข้างหลังอะ โอเค ไปข้างหลังครับผม โอเค มาแล้วฮะ โอ เคครับผม
Let me guess. Found it.
มา เปิดฮะ ไวเปอร์ครับ ผม
Whoa, no wonder those American collectors wanted this.
ไว เปอร์ ACR
It's a Viper. The ACR, I think. Aye, 8-litre V10. And almost impossible to keep the power on the road.
ไวเปอร์ GTS ฮะคันนี้
But if you can... Here,
เป็นเครื่อง V10 ด้วย
give me a hand. I'll give you a call when it's done. Speak soon.
โอเค จุดต่อไปครับ อยู่ตรงนี้ฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะมีอีกอะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเช็คกันก่อนเนาะว่าตอนนี้รถเก่าเนี่ย มันมีกี่คัน แบนไฟ ตอนนี้เราหามา 12 คันแล้ว เราก็เหลืออีกแค่2คันครับที่ต้องหา ไปบินหาผม อีก2คันที่เหลือก็รอก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะอัดอีกทีตอนอีก2คันได้ครับผม ก็เดี๋ยวจะรอต่อนะฮะ ถ้าได้หลังจากคันนี้ครับผม เป็นทุ่งข้าวบาเล่เลยตรงนี้ ใช่อันนี้เปล่าวะ นี่ไม่ใช่ หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้ครับผม อยู่ขอบวงเลย ไปครับผม โอเค มา คันที่12ฮะ เหลืออีกแค่2คันนะผม แต่อีก2คันยังไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงฮะ คันนี้เป็น
Wow, that is a piece of history.
คอเวตครับผม ปี 1953
It's a Corvette, very early, might be 1953.
โอ้ คอเวตปี 1953 ฮะ โอเค ตอนนี้เราหาไป 12 คันแล้ว ทีนี้เราก็
Let me do some work on it and call you.
เหลืออีกแค่2คันครับผม ตอนนี้ก็ รอไปก่อนฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาตอนที่ หา2คันได้แล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเจอเลยครับผม โอเค ทุกคน ตอนนี้ ดอทแดดฮีมีซูเปอร์สต็อกพร้อมแล้วฮะ ตอนนี้มีคันหนึ่งเนาะ อีก2คันผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาหาสักหน่อยฮะ กว่าจะมาเนาะ ก็ต้องรอกันต่อไปฮะ เดี๋ยวว่า part หน้าน่าจะมาต่อนะฮะ ไปเปิดรถเก่าแล้วก็แบบไปแข่งรถด้วยนะฮะ ก็ part นี้น่าจะมีประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะผม และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม